สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับกับทีมงานผู้บ่าวที่บ้านต่อจากคลิป2ครับ เป่งไหนเป่งได้ นี่ครับสั่งมาอีกโลแล้วส่วนนั่นซี่โครงเนื้อซี่โครงครับ บ่าวหอยก็ได้มือคุมขมับแล้วอาทิตย์หนึ่ง
ยืดยุ่นยืดยุ่น
ตรงนี้เหยียดเที่ยง ยืด
ว่าสิไลฟ์สดทาง YouTube บ่ได้ครับ มันอุบัติเหตุอยู่
เน็ตบ่มาบ่
เอาตัวนี้ละ
เอาสงกรานต์ได้ทุ่งสูงเลย ไปท่าบาทมันหมู
ถุงมีถุง มีไก่เจ้าตัวนี้เลี้ยง
มักต้องสูตรต้องเซฟไปเลยครับ
ได้ย่างก็ได้กินเนื้อ
ตีกันเลยเนาะนู่นไหนมาเดียว
ทำไมเห็ดสมเด้อนี่ครับ
ไก่
โอ้นี่ครับส่วนย่างกับย่างไม่เรื่อยครับ
ย่อยเนาะย่อยอาหารเลย
น้ำย่อยมัน10 ชั่วโมง
เออย่อยเยอะ กินข้ามมื้อ
เรื่อยเรื่อยเลย มีเพื่อนเพื่อนนี่ได้การเลย
เศร้าแล้ว
เวียดกิน
ยอดลง ต้องการหอยข้ออยู่ เดี๋ยวยืด
เอ้ยจวด จวดกับอากาศร้อนๆครับ กับเมนูกับแก้ม
ห่วยสามหนังอยู่ที่หนังเลย
ว่ากันปากขึ้นยากว่าเอาฮักยามกินด้วย
เอาในเชื้อราถูก
สเต็ปเนาะ
มันจะว่าถูกอีกมันอวยอีกก็ เด้อใครขอใครล่าง ไม่แล้วสุกแล้ว ยังอีก
ปลากระป๋องกับแม่
ปลากระป๋องกับมีแพ็คละ100ยัง
ค่อย
ให้จำได้คอยนั่งเขียนอยู่ประทัดนักเขียนเมื่อไรเลย
ผู้ใด
เจ้าก็ได้ยินอยู่เจ้าเลย
ยาขาครับมันยาไทยยาขาครับมันยาไทย
โอ้ย
ใครเอาใครได้ใครใครเขานี่แข็งแบบ
20 บาท
ใครเขาใครด้านไม่แล้วสุกแล้วว่ามีจังหวะผมดิ
ผู้ใด
ที่ไหนนะ
ไม่เคยได้รถอะไร
รถวิโก้ หาโทรศัพท์เรียกใครขายขายยาขาย
ใคร
นี่น้อย
ครับแท่งให้มันเข้า ทรงเครื่องเนาะย่างมัก
เออตาบ้องกับบ่เกิดให้แมวแมวกินเนาะ
เออปลากระป๋องแพ็คละ100ให้เราโลแกนให้เรา
เออเปิดให้แมวแมวกินเนาะ
เกียร์ได้หนึ่งเกียร์เกียร์แค่ขายขาย ไม่ซื้อกับพวกขาย
ตัวนั้นด้วย
นี่ครับ ยังเกาะ
ซอปากแล้วติ
กลวัฒน์บอกยังก็
เกี่ยว
ที่เขาเจ้ากันเผาใหม่นะเผาพัดเยอรี่นะ อีกนิดน้อย นอนรับตาพิบๆบ่ย่อยเฮียน เอามากินนี่ร้อยกินนังผู้เดียวอยู่นี่
บ่แล้ว รอถ่าซอยแหม
ไว้แม่
ร้อยยัง บ่
ไม่ซับ
วางอยู่
อืม
ว่าซอยหนึ่งซอยสอง
อยู่แถวนั้นมีที่แก่
มันกินไว้หลายแล้วอีก
ที่เรียนอยู่นี่ แต่ถ้าประกันนี้
เฮ้ยเฮียเนี่ยไม่ปุ๋ยเฮ้ยซ้ำหมักมันเลยนี่
ได้เอาไว้เรื่องหาด้วยกันบ่
มันคนตู้อยู่
ถ้ามักไว้ ใส่ถุงเมียวัดเลยพริกข้าวคั่วหัวหอมใส่เมียวัด
เมียขัวเลยได้ถุง ห่อเนี่ยนะห่อแล้ว เนาะ
ข้าวคั่วหัวหอมเมียเบิดซอสหอย
เรื่องเขาอย่างนั้นเด้อ
เออเรียกว่าเหมือน ได้โซดาขวดเดียวเลยคือว่า
มันแม่เด็ด
ขายก็บ่ขาย
เอาเนาะ
อิ่มแล้วบ่
มันเงียบเงียบกันอันนี้มันกว่านี้นี่อันนี้ว่าเป็นเนื้ออยู่เด้
ขึ้นเนาะ
เออ
เชื่อเลย
เป็นตัวเสีย
วันที่เขา บอย
แต่ตัวอย่างไม่ใหม่นะ เสีย
เกี้ย
เมื่อกินข้าวเย็นเนี่ยเมื่อวานนี่เนาะจิบเอาไปกินน้ำเฮียน ยายมักหนึ่งเขาใส่เขาทางไหนเป็นเท่มันโอ้โหแล้วเว้ย มันก็จิบ
แต่เดี๋ยวมันร่วงมือเลยด้วยเนี่ย
มักแม่นจะเพียยัง ไปกินอยู่ หวานไม่ขมเหรอ
นี่จะไปหาเห็ดอะไร
นี่มีมักเพียแล้ว หวานจะแสบนึกว่า
เดี๋ยวเสียมากเดี๋ยว
กูเคยกินกันกู เดี๋ยวคือก้อยเขาเลยละ ต้องสิ
หมกยังแซ่บเนาะ
บุกก้อย
หมกก้อย
นี่ต้องตอนนี้ยัง ครับ
เดี๋ยวโดนเทือครับเดี๋ยวร่วมทีมของมึง
เจ้าน้ำเลย
เทียมหอมแดงพริกแห้งส้มเขียวหวาน
ที่เลยใช่
ยกไม้ยกมือขนาดไหน ต่อประเดี๋ยวมาขายดิ มาแจกด้วยมึง มาละ
พระเกษตรมัตตบ้านนะครับพระเกษตรบ้าปีเป็นเหล่ามากเลย
ใช่นะผมคือรถ
ไปว่าภูมิอยู่
สูตรหนึ่งสูตรที่พาไว้บอกนี่สูตรหนึ่งบ่ วายมันเกิดไรแล้ว บ่เข้าบ่แตะ อุ่นพระลองอยู่
บ่
หน่อยๆว่าเป็นหยังบ่ เพลงสงกรานต์ครับ สงกรานต์เพลงมึงอ่ะ เหงื่อเหงื่อ
อย่าฟังเลย มาถอนมาถอน
น้อย
มึงกินเขาคำกับมึงตื่นมา
ได้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แต่ได้เลย
ใกล้ไปหาลูกพี่เงี้ยสงครามมึงแล้ว ยายมึงบอกว่าเขาตาย
ไม่ได้ไปแล้ว
กินเหล้า
ไม่ได้บริจาค
มันห่อน
แพ้จานน้อยๆเขาปกไว้กันเพื่อน
เนี่ย
ปกไว้เหรอ
งมอะไร
งมไป
งมใส่กันได้
งมใส่กันไว้
ยังงมนี่บอก
เอาอีงม
นี่คือบอก
จ้าจ้า
นี่ยังเขาเอินเค้กหรือยังไง
เจ๊กชักยัง
สักก็สักตึงเอิ้นว่าสัก โอ้เอิ้นที่เขาเอิ้นว่าสัก พูดนะ มางไหนมันบ่ไปใส่มาใส่เลย นั่นน่ะ
ครับยินดีต้อนรับด้วยครับมากินแบบนี้ครับผม
เดี๋ยวพามา
เดี๋ยวพามาครับพามา
นะ อะไรอย่างผม คนนี้บ้า โอ้โหไอ้มันเล่นนะ
สอน
ไอ้เรื่องมันก่อนอยู่
สอก็มีผู้สืบทอดได้สอกันเลย โอ้ลองพร้อมที่
ไม่เดี๋ยวม้วนด้วยกันเนาะ
บอก
เป็นหมักหรอก
ค่าเยอะเลย ค่าเยอะแล้วที่สิ่งนี้ บอกกันคุยกันเราแบบพูดจังสินี้คือจังลองเนาะ
หมดโจ
บอกเลยดิ
ยกแม่ไหม
โอ้คือรู้จะแม่นอยู่นี่
แม่แต่โดน3 ชั่วโมงเลย
โอ้ยผมเสียแล้ว
อยู่ได้
แม่นอยู่บ่
ร้อนบอก
ถ้าหุ่นเลย
อยู่ได้บุรี
เบิ้ลกับนี่เนาะทีนี้
แหน่
รถ
เดี๋ยวก็เมาเลย ดันถึงว่าเวลา
เจ้าเนี่ยว่าล่ะ
อันนี้พักมือเฮาใหม่เลย สุดใหม่ได้มัน
อืม ตรงนี้ครับเตรียม
สวยมากเจ้า เบิดเตอร์นี่ก็เลยเบิดใหม่กันเหรอ ว่าน้ำต้มอะ โอ้เงียบดีเว้ย
เงียบแล้วอีก
เงียบคือเด่น
วันอะไรขากัน
เฮ้ยดังตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเ
ช่วงนี้รอบสองเลยครับนี่สั่งมาอีกโลครับ
นั่นแหละเขาว่าแรงต้น
กำลังหมักไปครับสั่งมาอีกโลเลยครับ
เราไป
เจ้าไป
ไปมันมวยกับโอ้
ไปน้อยพวกนี้มันไปไงนะ ไปมันน้อยพวกนี้
โอ้ยกินไปเรื่อยแนวนี่
ใช่ยัง
บ่เบิด
อีกบ่รับรองว่าได้นอนเหยียดขี้ข้างหลังว่ะ
นอน
โอ้ลั่น
นั่งเท่า
เดี๋ยวนี้ว่าไปนั่งได้เลยเนาะ
บ่ว่า
บ่เดี๋ยวนั่นเอง เหมือนเย็นเลย
เออในเย็นแล้วถ้าผู้นึงเสียสละแล้วมันข้างนอก
นะครับ
สูบไว้บ่จ๊ะ
เบิ่งผลงานเบิดแล้ว
เอาเขาจะบอกให้เอาอยู่
เดี๋ยวย่างเรื่อยๆครับ ก้อยก็มีก้อยดอกลีแล้วก้อย ต้มตำ
เอ้ยร่วมกันก็ได้
ไม่เด็กโรงเรียน
ไหวเนาะ
พักกำว่าง
เอาไปเจอ
บัวบัว อยู่เก็บหนาเฮียนนี่ มีได้ บัวหมดแล้วที่สุด
เบาเดินทางผุนนอนแล้วครับ
เอาไปตองเอาไปตองเอาไปตองบน
นี่ครับ อย่ามากินอย่ามา แบบนี้บรรยากาศแบบนี้ได้อ่านเลยครับนี่ครับ เขาอยากได้ส่วนเนื้อมาย่างเขากับ เพิ่นสิมีเตารองรับให้พร้อมครับ เขาจะกินก้อยเขาก็ก้อยกินเองไปเลยนะครับร้านเพิ่น ตำส้มตำก็มี หลายอย่างครับส้มตำปูม้าก็มีครับ ทีมงานจะอิ่มบ่อิ่มครับบ่าวเดเดนอนแล้ว บรรทมแล้วนะครับ ครับทีมงานสอกินเกลี้ยงกันเลย เกลี้ยงเบิด คันบ่เผ็ดนี่สิสดกินแล้วนี่น้ำ ก้อยก็ยังครับ บ่มีแล้ว
โอ้ยอยู่ไกลเลย ที่ไปวัด
นี่ครับจิ
ว่าวัดไกล
ใจจะกินบ่เบิดหรอกครับเดี๋ยวจะห่อกลับเมียกินย่างกินอยู่บ้านพู้นล่ะครับ
มีโอกาสกว่าจะขาดอยู่บ้าน
เดี๋ยวกำลังย่างอยู่ครับ
บางหน่อยบางใหญ่นี่
บ่นะขอถามไหม อย่าสูบมาเถอะ พ่อถึงจะไปหาปีเพิ่นละ
ปีว่าหาน้องบ่ปี
สายปี โอ้นี่ครับอีกรอบครับ คิดว่าท้องยังบ่เต็มปานใดแต่ว่า เบิ่งผู้ข้างหลังก็ได้
ข้างหลังก็นอนหลังเลย
เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันตอนที่พวกผมมาครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้เบิ่งช่วงกันตอนกลับนั่งพากันนั่งแบบใดครับ <laughs> ใส่คันเร่งแบบใดใส่ เหยียบคาดเหยียบหยังแบบใดครับ
นั่งหันละ พี่เหยียบข้างหลัง
เนี่ยเดี๋ยวหวน
เบิ่งแล้วสถานะแล้ว ผ่อนคลางแล้ว
เดี๋ยวเบิกต้น
รายการแล้วครับช่วงนี้ เริ่มสิอยู่ตัวแล้ว จังว่าบ่ได้ปิ้งอีกบ่ย่างอีกครับอิ่มแล้ว บัดที่นี่รู้แล้ว
เฮ้ยจะเฝ้าลูก
แซ่บ
แม่หอย
น้ำเสิร์ฟแน่น่ะ
น้ำ
เร็วๆๆน้ำเปล่าขึ้นน้ำดีกีเพื่อน
น้ำ
ดีกีไม่เอาแล้วเจ็บท้องแล้วสัตว์
ท้องพูด
เขาขี่รถเนาะ
เดี๋ยวว่าได้สิคลอดแล้ว
วันที่14คือ15เขาขี่รถ
สิคลอดแล้วเพื่อน
14บ่
เมื่อมันมากินเหล้ามัน2-3เกี่ยวนี่
เบอบางกินเราโบกเมาเพิ่นทั้งกินเผ็ดพร้อมบัดที่นี่
โบกมาพูด
บ่เผ็ดแค่สอง
โอ้ยหัวหลอก
ว่าเขาไปกับเขาเศร้ากับว่ายาวเนาะ ฝ้าว่ากิน
จะว่าขอเขาจะจัดว่าเดี๋ยวต้องจะเจ้าเนาะจะบุขึ้นเนาะ
น้ำมา
นะครับบ่ว่ากันแล้วครับเพิ่น
เพียนั่นนี่
เจ็บท้องแสบท้องไปธรรมดาแล้วครับ
อย่างก้อย
เดี๋ยว อาจจะพา แวะไปตรวจสุขภาพก่อนพุ่นละ
สปอคำม่วง
เดี๋ยวว่าเด้อ
ไปดงสวน
ไปผู้ใดเด้อ
คุณหมออยู่ดงสวนอย่างนี้
สปอคำม่วง
ไปดงสวนก็ได้หรอก
ไปกิน
มันก็อยู่หัน
หาเก็บอีหลอกเนาะเนาะ
แค่ไกลนี่คือว่าจะเอาดี
มาครับมาที่นี่มาเบาหอยครับมา โอ้นี่ครับ
เนี่ยพุ่น
มันเน้นๆเลย
กิ้มแก้วละไส้เลย
ว่าแบบว่าก็ได้อยู่อีหลอกคุณว่ะ
ได้
มือเฮีย บ้าวะ
โอ้ย
หัวหนาวัดเต้า
มันจังเลย
เด้ผักกับ
ฟันหน้าระวังฟันหน้า
ครับ
ยังก่อน
นั่นแหละ
อยู่ที่ไปเป็นเล็กน้อยเรียนนะ ในเรื่องตอน
นี่แหละครับ เมื่อกี้นี่ ไปส่งเพื่อนผมอยู่โรงพยาบาลครับเขาไปนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วบ่าวสงกรานต์
เย็นเพื่อน
เรา บ่สำบายครับ เจ็บท้องอย่างรุนแรงเลยล่ะครับ
คือเนี่ยบ้าเลย
การเข้าๆเลย
โอ้ยยันเลือดออกในกระเพาะแล้ว นี่ครับผม เดี๋ยวก็กลับแล้วครับเดี๋ยวขอให้ยินดีมีแห้งกันทุกครับมีความสุขเป็นไรครับเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งบ่าวสงกรานต์แล้วครับบัดที่เดียว ไปแวะเบิ่งจะเข้า ขอให้ยินดีมีแห้งทุกครับสวัสดีครับ